ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม Channel นะครับ ก็จะ หลังจากที่เขาทำการโหลด span เสร็จนะครับ แล้วก็ทำการเกา pot bearing เสร็จก็ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะทำการ ร่อน truss ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะถ่ายรวมๆให้ดูกันนะครับ ว่าการร่อน truss เป็นแบบไหนแล้วก็จะถ่าย อย่างอื่นๆรวมไปด้วยนะครับ ก็ เคยถ่ายทำไปหลายรอบนะครับ เรื่องการเดิน truss นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปชมหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับ ครับนี่ก็จะเป็น pot bearing นะครับที่เขาเกากันเมื่อคืนนะครับ นี่ครับหลังจากที่โหลด span เขาก็จะเกา เบลลิ่งแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เขายังไม่ได้แกะแบบนะครับ เดี๋ยว รอผลกดลูกปูนก่อนนะครับ แล้วก็เขาก็จะทำการแกะแบบกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเหมือนเดิมก่อนการ จะร่อนขาร่อน truss ออกไปก็ต้องปลด lowering ออกก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับทำ step เดิมนะครับ ก็จะปลด lowering 2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับจะต้องปลดออกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดิน truss ทุกครั้งแล้วก็ จะเอา lowering 2ตัวนี้ครับ หลังจากการปลดแล้วนะครับ ก็จะไปไว้ถ่วงน้ำหนักที่ด้านหลังเหมือนเดิมครับ ของหนักต้องไปถ่วงไว้ที่ด้านหลังของ truss เสมอนะครับ นี่ครับตัวนี้ด้วยนะครับ เราจะเอาสลิงขึ้นไปแล้วก็จะเอาไปถ่วงน้ำหนักด้านหลังเหมือนเดิมครับ นะครับตอนนี้เราก็หลังจากปลด lowering เรียบร้อยนะครับ เราก็ จะทำการ เดินไปไว้ด้านหลังนะครับ ทั้ง winch 80 ตัน ทั้ง lowering ทั้ง2ตัวนะครับตอนนี้ก็กำลังเดิน ไปทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะร่อนขากลางนะครับ มาไว้คู่กับเสาขาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวจะเอาขากลางตัวนี้ร่อนเข้ามานะครับ เอามาคู่กับเสาด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็จะย้ายเสาด้านหน้าไปที่เสาต้นหน้านู้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เริ่มเดินขากลางเข้ามาแล้วครับ เริ่มเดินเข้ามาแล้วเพื่อที่จะ เอา ไปแทนขาตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาขาตัวหน้าไปเดินไปที่เสาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาค้ำแทนกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้ขากลางเราก็เดินมา ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำการ ลิด bar tie down ขาตัวหน้านี้นะครับ พอหลังจากที่ลิด bar tie down ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ จะเดินขาหน้านี้ครับ ไปที่เสาต้นหน้านู้นนะครับ เสาต้นหน้านู้นนะครับ นี่เรา ลิด bar tie down ด้านหน้าขาหน้านี้ออกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะ เดินขาหน้าตัวนี้ไปนะครับ ขาหน้าตัวนี้ไปนะครับ ไปเสาต้นหน้านะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขาหน้าตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่าขากลางเราเอามาแทนที่เรียบร้อยนะครับ มาค้ำแทนที่เรียบร้อยนะครับ
มีคนอยู่แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เดินขาหน้าตัวนี้ไปนะครับ ไปที่เสาต้นหน้านะครับ ตอนนี้ระดับทุกอย่างได้พร้อมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เรา จะเดินแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ จะ ขยับขาตัวหน้าออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ เดินขาตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ เราจะเดินไป เหยียบที่เสาต้นหน้านู้นนะครับ ซึ่งก็มีทีมงาน รอ standby อยู่นู่นแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินออกไปได้เรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ก็เดินมาเกือบถึงเสาต้นหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็หลังจากติดตั้งเสาด้านหน้าเสร็จก็จะติด spindle กันโยกนะครับ ข้างล่างนะครับ จะติด spindle กันโยกที่ขา truss ตัวนี้นะครับ สองตัวนะครับ เวลาเดิน truss ก็มันจะได้ไม่โยกนะครับ หลังจากใส่ spindle เรียบร้อยนะครับล็อก tie down เรียบร้อยเราก็จะทำการเดิน truss ไปด้านหน้าเข้าตำแหน่งนะครับ เพื่อจะเตรียมยก แผ่นในวันถัดไปนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็น หัวเรือนะครับที่ค้ำขาหน้าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ เพื่อ support ให้ขาตัวนี้เดินมาเหยียบที่หัวเสานะครับ ก็ จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เรียกกันว่าหัวเรือนะครับ ที่เรียกภาษาบ้านๆนะครับ ตอนนี้ขาหน้าก็เดินเข้ามาใน จะเข้าตำแหน่งแล้วนะครับ นะครับหลังจากที่เราติดตั้งขาหน้าและดึง tie down เสร็จนะครับ ก็ติด spindle กันโยกนะครับสองตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็ จะทำการเดิน truss เข้า center นะครับ เพื่อเตรียมรอยกแผ่นในวันต่อไปนะครับ นี่ก็จะเป็น spindle ล็อก ขาหน้าแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยกันเวลาที่เรา เดิน truss นะครับก็จะ safety เรื่องเสา ขา truss ด้านหน้าจะโยกนะครับ เราก็เอาอันนี้มาป้องกันไว้ครับ ดึงไว้ครับเพราะว่าการเดิน truss นั้น truss จะโน้มไปด้านหน้านะครับ เดินไปด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นการดึงรั้งไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ มันโยกเยอะนะครับ ก็แรงเดินก็น้ำหนักมันเยอะนะครับ ก็ต้อง safety ใช้ตัวนี้ดึงไว้นะครับ เป็น spindle ตัวนี้นะครับ ครับขั้นต่อไปเราก็ จะเดิน truss เข้า center เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เดิน truss ไปข้างหน้าแล้วครับ ก็จะสังเกตว่า หัวเรือก็ขยับออกนะครับ
ไป เดินหน้าเต็มกำลัง
ครับคลิปนี้ไก่พาชม Channel นะก็จะนำเสนอการ เดิน truss แล้วก็ การร่อน truss เข้าตำแหน่งเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็ truss ตอนนี้ก็กำลังที่จะเดินเข้าตำแหน่งของ จุดที่จะยกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ครับเดี๋ยวเอาไว้ชมกันคลิปหน้านะครับว่า ไก่พาชม Channel นะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ เป็นยังไงก็ฝากขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝาก ขอบคุณ ตัวทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้นะครับ ก็ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในการทำคลิปลงเพื่อให้ มีคลิปดูดีๆ ให้รับชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะครับ ว่า ไก่พาชม Channel จะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไก่พาชม Channel ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ